สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้แส่วคำก็พาเข้าครัวเนาะแต่งกิน โดยการผัดไข่มดใส่ผักหวานเนาะพี่น้อง เป็นเมนูบ้านๆ เทศกาลไข่มดแล้วก็เป็นเทศกาลผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีเมนูผักหวาน เมนูไข่มดนี่เนาะพี่น้อง กินหลายๆเมนูเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาขอลองกินอ่าเมนูผัดผักหวานใส่ไข่มดเนาะ เมนูผัดผักหวานใส่ไข่มดแส่วคำบ่ได้ใส่กระเทียมเนาะ แส่วคำใส่หัวผักบัวแดงเนาะ ที่ว่านำมาผัดกับน้ำมันเนาะ ใส่เจียวให้มันหอมเนาะพี่น้อง เจียวหัวกระอ่าผักบัวแดงให้มันหอมเนาะ แล้วเราจึงค่อยสิมาตามด้วยไข่มดเนาะ รับชมรับเบิ่งนำกันเนาะว่าแส่วคำจะเฮ็ดออกมาเป็นตาแซ่บบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเมนูใหม่สำหรับแส่วคำคือกันเนาะ บ่แม่นว่าแส่วคำเคยกินมาก่อน ถามว่าปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งเนาะ ก็คือปีนี้ก็ครั้งแรกเนาะ ปีกายนี่ก็เคยกินแล้วเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ สำหรับอ่าสูตรนี้เนาะ สำหรับผัดเมนูผัดผักหวานของเราเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือไข่เนาะพี่น้อง แส่วคำบ่ได้เปิดไฟแรงเนาะ แส่วคำเปิดไฟหรี่ๆก็เพื่อให้ไข่เซ็ตตัวเนาะ เพื่อเตรียมสิ่งอื่นที่ว่าจะมาผสมกันเนาะพี่น้อง แส่วคำก็เลยเฮ็ดไข่ช้าๆแบบนี้นะเนาะ สโลว์ๆเนาะ รอไข่เนาะพี่น้อง เป็นแนวใดพี่น้องเนาะ อากาศอยู่ทางบ้านพี่น้องเนาะ สภาพอากาศเป็นแนวใดเนาะ ร้อนบ่ ร้อนคือจั่งบ้านแส่วคำบ่ บ้านแส่วคำนี่ร้อนหลายหลายช่วงนี้พี่น้อง อากาศแปรเปลี่ยนหลาย สภาพอากาศเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน สองมื้อก่อนก็แม่นฝนเนาะ มื้อวานนี้ก็บดครึ้มๆเนาะพี่น้อง อยู่บ้านแส่วคำ แต่มามื้อนี้แดดออกมาอีกแล้วพี่น้อง แดดเปรี้ยง เฮ็ดให้ผิวของแส่วคำบ่เหลือความขาวเลยพี่น้อง เหลือแต่ความดำเลยพี่น้อง เมื่อเห็นไข่เซ็ตตัวแล้วเนาะพี่น้อง เราก็จะมากวนไข่ให้มันแตกให้เข้ากันเนาะ ให้เข้ากันกับอ่าหัวบัวแดงเนาะพี่น้อง แส่วคำก็จะมีอาการหวัดแน่เนาะ ยังมีอาการเจ็บคอ มันเป็นคอซำเรื้อแหล้วเนาะพี่น้องของแส่วคำ จะยาวนานมาโอ้เป็นเดือนแล้วเนาะพี่น้อง ตามด้วยไข่มดเนาะพี่น้อง ที่ว่าแส่วคำเอาลงไป ตามด้วยไข่มด เครื่องปรุงของแส่วคำก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ สำหรับเครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะพี่น้อง มีน้ำซีอิ๊วฝาเขียว ผงนัว น้ำปลาเนาะ แส่วคำบ่ได้ใส่ซอสหอยนางรมเนาะ สูตรนี้เฮ็ดแบบสไตล์บ้านๆเลยเนาะ คนเครื่องปรุงให้เข้ากันกับอ่าไข่เนาะ ไข่มดที่ว่าเราคั่วไว้เบื้องต้นเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยใบผักหวานเนาะที่ว่าแส่วคำซ่อมไว้แล้วเนาะพี่น้อง ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ชิมรสชาติก็สามารถตักใส่ถ้วยกินได้เลยเนาะ เมนูผัดผักหวานของเราก็ได้แล้วเนาะพี่น้อง มาลงมือกินนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกไลค์ขอบใจทุก Subscribe ขอบใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจแส่วคำเนาะ
ส่งไปให้ไอเดวิดเบิ่งเด้อเด้อเอาหน้ากูเดาเลยแม่
ตอนนี้นะเขาลงคลิป บ่หน้า
<laughs>